กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ มาแล้วนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ล่างเน้นๆนะครับ งวดนี้ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ให้มานะครับ ให้หลักแปดมานะครับ เด่นแปดวิ่งแปดนะครับ สอง แปด สี่ แปด เก้า แปด สอง แปด สี่ แปด เก้า แปด สอง แปด สี่ แปด เก้า แปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล่างเน้นๆนะครับ ระวังขึ้นบนด้วยนะครับ หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับม้านำโชคนะครับ ม้านำโชคนะครับงวดนี้ให้มานะครับหลักร้อยให้หลักสองหลักสิบให้หลักสองหลักหน่วยให้หลักสี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่ สอง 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 สี่ สอง สี่ สอง สี่ สอง สอง สองตัวล่างนะครับหลักร้อยให้หลักหนึ่งหลักสิบให้หลักหก หลักหน่วยให้หลักสาม หนึ่ง หก หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก สาม สาม หนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมานำโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก ตุลาหกสี่นี้นะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ หวยซองนะครับเด่นเหนือนะครับ หวยซองเด่นเหนือนะครับ สองตัวมาตัวนะครับ ให้หลักสองหลักศูนย์หลักเจ็ดหลักหนึ่ง หลักสองหลักศูนย์หลักเจ็ดหลักหนึ่ง สองตัวให้มานะครับหนึ่ง สอง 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 เจ็ด สอง แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง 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 เจ็ด สอง แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สามตัวให้มานะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง แปด สอง นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองเด่นเหนือนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ